สำหรับคลิปนี้นะคะ วันพามาเยี่ยมชม เป็นที่ดินติดแม่น้ำเพชรบุรีค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลสองพี่น้อง อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรีค่ะ เป็นที่ดินที่สวยมากๆเลยนะคะ บริเวณที่ติดแม่น้ำเพชรบุรี มีความกว้างถึง 156 เมตรค่ะ เป็นบรรยากาศของแม่น้ำเพชรบุรี หน้าตำแหน่งแปลงที่ดินค่ะ ที่ดินประกอบไปด้วย 3 โฉนด รวมเป็น 11 ไร่ 3 งาน 44 ตารางวาค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะวันพามาเยี่ยมชม เป็นที่ดินติดน้ำค่ะ นี่นะคะ ตรงบริเวณด้านข้างของวันเนี่ยคือแม่น้ำเพชรบุรีนะคะ ที่ดินผืนนี้ไซส์อยู่ที่ 12 ไร่สำหรับคุณลูกค้าที่กำลังมองหาที่ดินติดแม่น้ำเพชรบุรี หรือติดริมน้ำแบบนี้นะคะ อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ตามเบอร์โทรบริเวณท้ายคลิปได้เลยค่ะสำหรับรายละเอียดแล้วก็ราคานะคะ วันจะขออนุญาตใส่เอาไว้ในเว็บไซต์ แล้วก็จะแปะลิงก์เว็บไซต์เอาไว้ใต้คลิปค่ะ สนใจยังไงก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ตามเบอร์โทรบริเวณท้ายคลิปได้เลยค่ะ
หากคุณลูกค้ากำลังมองหาที่ดินบรรยากาศท่ามกลางธรรมชาติ ที่โอบล้อมไปด้วยแม่น้ำภูเขาที่เงียบสงบและเป็นส่วนตัว ใกล้กรุงเทพ บรรยากาศดี มองเห็นแม่น้ำเพชรบุรีที่ไหลมาจากแก่งกระจาน ที่ดินแปลงนี้ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจแปลงหนึ่งค่ะ บรรยากาศหน้าแปลงที่ดินนะคะ ก็จะมีกลุ่มนักท่องเที่ยว พายเรือ ล่องแพยางแม่น้ำเพชรบุรีค่ะ บรรยากาศชิลมากๆเลยค่ะ เป็นบรรยากาศแนวราบนะคะ ตรงบริเวณหน้าตำแหน่งแปลงที่ดินค่ะสำหรับบริเวณที่ติดกับแม่น้ำเพชรบุรี มีความกว้างโดยประมาณ 156 เมตรค่ะ มีสิ่งปลูกสร้างเป็นเรือนรับรองที่ตำแหน่งแปลงที่ดินหนึ่งหลังนะคะ วันนี้มีคุณลูกสาวนะคะมาเป็นเพื่อนที่หน้างานด้วย คุณลูกสาวกำลังอินนะคะกำลังฟินกับบรรยากาศความเย็นชุ่มฉ่ำของแม่น้ำเพชรบุรีนะคะ เอาเท้าแช่น้ำเล่นอยู่นะคะสำหรับตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นโมเมนต์ของสายน้ำแม่น้ำเพชรบุรีที่อยู่ตรงบริเวณหน้าตำแหน่งแปลงที่ดินค่ะ สำหรับที่ดินผืนนี้นะคะ ก็เหมาะสำหรับการสร้างเป็นบ้านอยู่อาศัย ก็จะได้โมเมนต์อารมณ์บ้านริมน้ำยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ ด้วยตำแหน่งแปลงที่ดินนะคะ ติดแม่น้ำเพชรบุรี มีความกว้างถึง 156 เมตรค่ะ หรือถ้าจะสร้างเป็นรีสอร์ทนะคะ ก็จะเป็นรีสอร์ทที่เป็นลักษณะของที่พักริมน้ำค่ะบริบทแวดล้อมตำแหน่งแปลงที่ดินนะคะ ก็จะรายล้อมไปด้วย รีสอร์ทที่พักริมน้ำลานกางเต็นท์สวนผลไม้ คาเฟ่ แม่น้ำเพชรบุรี นอกจากจะใช้หล่อเลี้ยงชีวิตของต้นไม้ สัตว์ป่า และชาวเมืองเพชรบุรีแล้วยังมีความสำคัญอีกอย่างหนึ่ง คือเป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้ในพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยา และใช้ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของรัชกาลที่ 5 6 และรัชกาลที่ 9 อีกด้วยค่ะ อีกทั้งยังเป็นน้ำเสวยที่โปรดปรานของรัชกาลที่ 6 อีกด้วยค่ะ แม่น้ำเพชรบุรีจึงเรียกได้ว่าเป็นแม่น้ำที่มีความศักดิ์สิทธิ์และมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน ตอนที่เรามาเก็บคลิปหน้าตำแหน่งแปลงที่ดิน เราสัมผัสได้ถึงความสวยงามของแม่น้ำเพชรบุรี รู้สึกดื่มด่ำไปกับธรรมชาติของที่นี่ จนเรารู้สึกว่าเวลานาฬิกาของชีวิตเรามันเดินช้าลงยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ ที่ดินนะคะประกอบไปด้วย3โฉนด และที่ตรงบริเวณที่ติดกับแม่น้ำเพชรบุรีนะคะ จะเป็นลักษณะของเกาะนะคะ ที่รายล้อมไปด้วยลำห้วยสาธารณะ เราขับรถจากตรงบริเวณปากทางเข้าไปนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศหน้างาน เราจะข้ามสะพานแห่งนี้ไปนะคะ ตรงนี้เราจะมองเห็นเป็นลำห้วยที่ล้อมรอบเกาะนะคะโฉนดที่ติดกับแม่น้ำเพชรบุรีนะคะ ลำห้วยนะคะที่รายล้อมที่ดินนะคะ แปลงที่ติดกับแม่น้ำเพชรบุรี ถ้าได้มีการเคลียริ่งนะคะ ก็จะสวยงามมากๆค่ะ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะ ในสมัยที่เจ้าของเนี่ยได้มีการปรับภูมิทัศน์พื้นที่ดินนะคะ หากคุณลูกค้ากำลังมองหาที่ดินติดน้ำ โอบกอดด้วยบรรยากาศธรรมชาติ อยู่ไม่ไกลกรุงเทพ สนใจยังไงก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ตามเบอร์โทรบริเวณท้ายคลิปได้เลยค่ะ